สวัสดีครับอาจารย์เจมส์ 8G เลขชีวิตดี 8 อย่างในเดือนเมษายนสัปดาห์นี้นะครับ วันนี้นะครับเรามีเลขชีวิตที่หลายหลายเลขหมายตั้งแต่เลข 1 จนถึงร้อยล้านนักเลขหมายนะครับ ที่พรั่งพรูเข้ามาสมองส่งสมองทำถึง DNA ทำให้เราจะสะกดสะท้อนสะเทือน ถึงทุกๆคนได้ในอาทิตย์นี้ครับ ในอาทิตย์นี้นะครับแล้วก็ในเดือนนี้เราก็เป็นช่วงของปีใหม่ไทยนะครับซึ่งเป็นปีที่เราหลายคนนะครับเฝ้ารอคอยปีนี้เป็นปีขาน แล้วก็อาจารย์เจมส์ก็มีเลขหลาย ๆ ตัวเลขที่จะมาให้กับทุกคนเปิดปรับเปลี่ยนและก็ action ได้ถูกที่แล้วก็ไปถูกทาง อาจารย์เจมส์ 8G เลขชีวิตดี 8 อย่าง ชีวิตดี 8 อย่างนั้นประกอบไปด้วย 1 เลขชีวิตดีในเรื่องของร่างกายครับคุณจะมีร่างกายที่ดีนั้นจะต้องมีเลขที่ดีช่วยที่จะเสริมในตัวของคุณด้วยนะครับ2นะครับนั่นก็คือเป็นเลขที่ดีในเรื่องของสภาพจิตใจครับสภาพจิตใจของเรานั้นนะครับเลขที่ดีจะช่วยให้คุณมีความเข้มแข็ง มีความเมตตา แล้วก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยน แล้วก็มีความที่จะแข็งแรงได้ทางจิตใจนั่นเองนะครับ3นะครับก็คือเป็นเลขที่ดีในเรื่องของการงานครับเลขการงานของเรานั้นนะครับเป็นเลขที่จะทำให้การงานของเรารุ่งเรืองการงานของเราราบรื่นแล้วก็ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับและก็เลขถัดมานะครับเลขที่4ครับคือเป็นเลขในเรื่องของการเงิน ช่วงนี้นะครับเป็นเรื่องของการเงินป่วย เลขที่จะทำให้การเงินของคุณปัง แล้วก็เป็นพลังที่จะทำให้คุณเดินต่อได้อย่างง่าย ๆ คือเลขอะไรครับ และก็อย่างที่5นะครับนั่นก็คือเป็นในเรื่องของเลขที่ให้โชคให้ลาภกับเรานั่นเองนะครับเลขโชคลาภเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในตัวเราและอยู่ภายนอกฉะนั้นนะครับเลขไหนที่จะให้โชคลาภกับเรานะครับแล้วก็อย่างที่6นะครับนั่นก็คือเลขในเรื่องของโงเฮงครับโงเฮงออร่าตามธรรมชาติเลขไหนที่เป็นเลข 32 ประการที่จะให้นวมิ่งมงคลทั้ง 38 ให้เราอยู่ในโลกนี้อย่างมีความสุขครับและก็ที่มาที่ 7 นะครับนั่นก็คือเลขรหัสชีวิตในเรื่องของฮวงจุ้ยครับในเรื่องของฮวงจุ้ยนั้นคือสถานที่ต่างๆ และก็เป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นนะครับได้รู้ว่าเลขที่เราอยู่นั้นฮวงจุ้ยที่เราอยู่สถานที่ที่เราอยู่นั้น เลขตัวไหนที่ให้คุณค่ากับคุณมากที่สุดครับแล้วก็ที่ 8 นั้นนะครับ 8G 8 การันตี 8D อย่างนั้นนะครับก็คือในเรื่องของปีนักษัตริย์ต่างๆ นั้นคือเลขมหาเฮงครับเลขมหาเฮงนั้นก็คือเป็นเลขที่ เพิ่มเสริมทวีคูณทั้งหมด 2 ครั้งแล้วก็ double 2 หนนั่นเอง ฉะนั้นนะครับเลขไหนที่จะให้คุณได้พลังสิ่งนี้ขึ้นได้ double เพิ่มทวีคูณนั่นเองนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือเป็นเลข 8G เลขดี 8 อย่างการันตีให้คุณทั้งหมด 38 นวมิ่งมงคลนั่นเองนะครับที่จะให้คุณในวันนี้อาจารย์เจมส์อยากให้ทุกท่านนะครับได้รู้ว่า ฮวงจุ้ยเป็นสิ่งที่สำคัญสถานที่เราอยู่เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้อยู่อาศัยเป็นสถานที่อยู่อาศัยอสังหาในวันนี้ถ้าเกิดว่าคุณมีเลขที่บ้านที่มีเลข3อยู่ในเลขที่บ้านของคุณเลขไหนก็ได้ที่มีเลข3อยู่ในที่บ้านของคุณนะครับเลข3นั้นนะครับเป็นเลขของบ้านคนเก่งคนกล้าบ้านของคนบ้าคนบินนะฮะฉะนั้นนะครับเลข3อยู่ที่ไหนแล้วหันทิศทางใดที่จะเกิดคุณค่าที่จะเกิดพลังให้นะครับเลข3ที่อยู่ในบ้านของคุณในวันนี้นะครับอาจารย์เจมส์บอกได้เลยว่าเป็นบ้านคนเด่นคนดังมักเป็นคนที่มีความพลังมุ่งแรงนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นบ้านหัวมุมนี่โอ้โห แล้วก็ใกล้น้ำนี่บอกได้เลยว่าเป็นคนที่มีพลังแบบว่าโหบินบินเลยล่ะนะครับแล้วก็บินชนด่าชนด่าเป็นประเภทขาลุยนะครับซึ่งขาลุยนั้นยังไงก็คือสู้ไม่ถอยนั่นเองถ้าเกิดว่ามีเลข3อยู่ที่บ้านของคุณนะครับไม่ว่าบ้านเลขที่ไหนก็แล้วแต่มีเลข3อยู่พลังเข้มขังตรงนี้มอบสิ่งนั้นให้กับคุณนะครับซึ่งเป็นคนที่ไม่อยู่นิ่งนะครับไม่อยู่นิ่งไม่อยู่เฉยมีอะไรทำนะครับยุกยิกยุกยิกตลอดเวลาแล้วก็เป็นคนที่ขยันนั่นเองนะครับแล้วก็อาจจะเป็นคนที่แบบว่ารุ่นร้อนไปบ้างนะฮะรุ่นร้อนไปบ้างนะครับถ้าเกิดว่าคนที่มีเลข3อยู่ด้วยเพราะความรุ่งเรืองกระแสไฟนี่แรงมากนะครับเลข3แล้วก็เป็นคนที่เก่งกล้ามีความสามารถแล้วก็ทำการสิ่งใดนั้นนะครับคือคนที่อยู่บ้านเลขที่นี้จะทำให้เกิดความที่แบบว่ามีความสามารถเป็นอัจฉริยะพิเศษนั่นเองนะครับแล้วก็สิ่งที่คนบ้านนี้นะครับคนที่มีเลข3อยู่ในบ้านนะครับขาลุยลุยสุด สุดขีดจนถึงคำว่าสุดโต่งเลยทีเดียวนะครับซึ่งคนที่ลุยขานี้ไม่เคยย่อท้อต่อความลำบากไม่เคยหวาดหวั่นต่ออุปสรรคใดๆไม่เคยที่จะกลัวปัญหาใดๆที่จะเกิดขึ้นกับเขาได้เลยถ้าเกิดว่าคุณมีเลข3ที่บ้านคุณนะครับและก็นี่อีกอย่างหนึ่งนะครับมีเลข3ในบ้านดูให้ดีนะฮะคุณจะเป็นนักรักนักเลิฟแล้วก็เป็นนักที่แบบว่า ง่ายๆเจ้าชู้นะฮะคนที่มีเลข3ในบ้านรู้ไว้ด้วยนะครับคุณเป็นคนเจ้าชู้แอบเจ้าชู้เล็กๆนะครับหรือว่าเขามาชอบเราบางทีนะครับเราไม่ได้เจ้าชู้หรอกแต่บ้านเลขที่ของเราหรือว่าแรงตรงนี้นะครับทำให้คนอื่นมาชอบเราเสร็จปุ๊บก็ทำให้เกิดความกุ้มกลิ่มกระยิ้มกระย่องต่างๆนะครับทำให้สิ่งนี้เหมือนกับเป็นคนเจ้าชู้คล้ายๆกับเป็นคนเจ้าชู้เพราะว่าเป็นนักรักนักรบนั่นเองนะครับแล้วก็คนที่มีเลข3อยู่ที่นี่นะครับก็จะเป็นคนที่ชอบความโก้หรูดูดีนะครับดูดีมีสกุลเลยล่ะนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีความจริงใจนะเพื่อนนี่เยอะแยะเลยล่ะนะครับแล้วก็เพื่อนนี่เยอะมากนะครับเนื่องจากว่าคือโก้หรูดูดีมี มีทุกอย่างและก็เป็นคนที่จริงใจด้วยเพื่อนก็จะเข้ามาเป็นของธรรมดาอยู่แล้วนะครับคนที่มีเลข3ที่อยู่ที่บ้านนะครับคุณมีสิ่งนั้นที่จะเกิดขึ้นกับคุณและก็คนที่เลข3อีกอย่างหนึ่งนะครับคุณจะเป็นคนที่แบบโอ้โหสู้สู้สุดโต่งเลยนะครับแต่ว่าคุณก็เวลานี้คือก็เหนื่อยสุดใจเหมือนกันนะเพราะว่าเวลาสู้เนี่ยแน่นอนแหละมันต้องเหนื่อยและก็เป็นคนที่เครียดง่ายนะครับเครียดง่ายบ้านเลขที่3นี้นะครับจะเป็นคนที่เครียดง่ายคิดนู่นคิดนี่เครียดง่ายนั่นเองนะครับเนื่องจากว่าเป็นคนที่มุมานะและก็เป็นขาลุยนั่นเองนะครับก็จะเกิดความเครียดนี้เกิดขึ้นได้ง่ายนั่นเองนะครับคนบ้านนี้มีเสน่ห์เหลือเกินคนบ้านนี้เหมือนคนเจ้าชู้แต่ไม่เจ้าชู้นะคนแค่รักเยอะแค่นั้นเองนะครับแล้วก็อารมณ์นี้เป็นบูบูเลยนะฮะบูขนาดที่แบบว่า ลุยสุดนะครับเขาบอกมาคืบนี้คุณไปศอกไปวาเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับว่าคุณมีเลข3อยู่ที่บ้านเลขที่ไหนก็แล้วแต่นะครับไม่สำคัญแต่สำคัญว่าบ้านเลขที่3ของคุณนั้นหันไปทางที่ไหนนะครับ ถ้าเกิดบ้านเลขที่3ของคุณหันไปทางทิศตะวันตกนั่นหมายความว่าทิศแห่งเรือนธาตุทอง นะครับณชาลิติสิทธิลาภามหาโชคลาภปีนี้นะครับคือพระศิวลีจะเป็นสิ่งที่นวมิ่งมงคลที่จะให้โชคกับเราถ้าเกิดว่าให้โชคกับเรานั้นนะครับบ้านของคุณหันไปทางทิศ ตะวันตกสิ่งนี้จะเกิดเรือนธาตุทองคุณพูดเป็นเงินเป็นทองคุณเป็นคนนักบูนักค้านักขายเป็นคนที่ทำเงินทำทองได้นั่นเองนะครับและก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้นี้นะครับนั่นก็คือท่านวิรูปโขนะครับท่านท้าวเวสสุวรรณจะเป็นผู้ที่เปิดคลังสมบัติให้กับคุณในปีนี้นั่นเองและก็ในช่วงของเดือนเมษายนนี้นะครับท่านท้าววิรูปโขจะเป็นผู้ที่มอบสิ่งนั้นให้กับคุณและก็พญานาคเก้าเศียรสามพิภพจะเป็นผู้ที่ให้ทรัพย์ให้สมบัติกับคุณ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้รับสิ่งนี้นะครับให้คุณบูชาซะพญานาคเก้าเศียรสามพิภพนี้นะครับหรือว่าจะเป็นท่านท้าววิรูปโขคือท่านท้าวเวสสุวรรณทางทิศตะวันตกนั่นเองนะครับคุณจะได้รับสิ่งนั้นราบรื่นอย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะครับถ้าเกิดว่าหันไปทางทิศใต้ล่ะนะครับทิศใต้นี้นะครับก็คือแนะนำเลยนะครับคุณจะต้องบูชาท่านท้าวเวสสุวรรณวิรูหโกครับวิรูหโกเป็นท้าวเวสสุวรรณแห่งเรือนธาตุไฟคุณจะเป็นคนที่มีแรงธาตุไฟและก็ทำให้ไฟของคุณจะมอดตอนนี้นะครับสิ่งที่ป่วยเนี่ยจะทำให้คุณปังได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณบูชาท่านท้าวเวสสุวรรณ วิรูหโกเข้าไปจะทำให้สิ่งนั้นเกิดพลังให้กับคุณทันทีแล้วก็เปิดคลังสมบัติให้กับคุณได้ทันทีนั่นเองนะครับและก็นอกจากนี้นะครับก็ยังมีนะฮะนี่พญานาคเก้าเศียรสามพิภพเลยคุณจัดไปได้เลยนะครับพญานาคเก้าเศียรสามพิภพจะเป็นผู้ที่ให้ทรัพย์สมบัติให้กับคุณคุณจะได้ทรัพย์สมบัติคือสามพิภพได้แต่ชั้นสวรรค์นะครับและก็ชั้นปัตตภีและก็ชั้นบาดาลมอบให้กับคุณสิ่งนี้จะเป็นทรัพย์สมบัติให้กับคุณนั่นเองนะครับ แล้วก็ทิศตะวันออกล่ะทิศตะวันออกนะครับณชาลิติสิทธิลาภามหาโชคลาภพระศิวลีให้โชคอยู่แล้วนะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่จะให้โชคกับคุณนะครับนั่นก็คือพระยาครุฑนะครับพระยาครุฑจักรพรรดิราชาโชค 79865 จะทำสิ่งนี้ให้เกิดกับคุณทันทีบ้านเลขที่3ของคุณจะคือมีคุณอเนกอนันต์มหาศาลในการที่คุณติดต่อค้าขายต่างๆนะครับถ้าบ้านหันไปทางทิศตะวันออกแนะนำเลยครับณชาลิติสิทธิลาภาคือพระศิวลีแล้วก็พระยาครุฑจักรพรรดิราชาโชค 79865 ที่จะมอบสิ่งนี้ให้กับคุณได้ทันทีแล้วก็ทันใจนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าไปทางทิศเหนือล่ะทิศเหนือนะครับนี่คือสิ่งที่มหัศจรรย์แล้วก็ที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับทิศเหนือคือท่านท้าว เวสสุวรรณนะครับหรือว่าหลายๆคนเรียกว่าท่านท้าวกุโรเวนหรือเป็นพระเวสสุวรรณที่กุโรเวนคนไทยนี่ชื่อไม่เพราะนะครับที่จริงแล้วก็คือท่านท้าวเวสสุวรรณโนนั่นเองนะครับเรียกท่านท้าวเวสสุวรรณโนก็จะทำให้เรานี่นะครับถ้าเกิดว่าใครบูชาท่านท้าวเวสสุวรรณโนไปนะครับก็จะเป็นผู้ที่ ปล่อยคลังสมบัตินี้มาอย่างกระแสน้ำเลยนะครับก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นกระแสแล้วก็เป็นสิ่งที่เชื่อมต่อ connection ให้กับเรานั้นมีพลังเกิดขึ้นพลังเพื่อที่จะเรียกคลังสมบัติของเราได้เพื่อที่จะเปิดสิ่งนั้นได้เป็นรหัสในชีวิตของเราให้เราราบรื่นในการที่มีทรัพย์สินเงินทองนั่นเองครับ และก็สิ่งนี้เกิดขึ้นกับทุกๆคนและสิ่งนี้จะได้รับกับทุกๆคนทั้งหมดทั้ง4ภาคนี้นะครับเราได้รวบรวมเอาไว้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพระศิวลีนะครับไม่ว่าจะเป็นพระยาครุฑนะครับท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็เป็นพญานาคเก้าเศียรสามพิภพสิ่งนี้เกิดขึ้นทันทีในปีนี้แล้วก็ในเดือนเมษายนนี้นะครับ วันนี้นะครับอาจารย์เจมส์ 8G เลขชีวิตดี 8 อย่างการให้นี่คือความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่จะทำให้เรานี้มีพลัง และก็เป็นสิ่งที่เราจะเป็นธรรมชาติบำบัดธรรมโอสถ วันนี้นะครับอาจารย์เจมส์ได้มีผู้รู้ผู้ให้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่เป็นมหาอุบาสิกา 8G เป็นผู้ที่มีภูมิรู้ภูมิธรรมภูมิปัญญาต่อยอดฉัตรธรรมะดี แล้วก็เป็นศาสดา5พระองค์นะโมพุทธายะนั่นเองเป็นผู้ที่จะมาแบ่งปันและก็ให้สิ่งที่ดีๆกับทุกคนธรรมชาติบำบัดธรรมโอสถกับดร.กฤษณาหารสารครับผม ดร.กฤษณามีงานเขียนอะไรไหมที่ได้เรียนรู้ได้เข้าถึงบ้าง
ก็ไม่ได้เขียนเยอะมากนักนะคะช่วงหลังๆไม่ได้เขียนเยอะมากแต่ก็ยังพอจะมีหนังสืออัตชีวประวัติอยู่แล้วก็เป็นหนังสือนิยายความรักการสร้างรีสอร์ทของตัวเองที่ประเทศลาวนะคะแล้วตอนนี้ก็ให้ลูกหลานดูแลที่ฝั่งลาว
ครับ อืม ครับ
แล้วก็มีเป็นตอนนี้กำลัง จะรวมเล่มอีกเล่มหนึ่งเป็นตอนต่อเนื่องจากนิยายเล่มนั้นนะคะ
อืม
เล่มนั้นเป็นเรื่องของการที่เราไปสร้างไปบุกเบิกแล้วก็เป็นเรื่องของ ท่านวีรบุรุษแห่งประเทศลาวซึ่งเป็นท่านเจ้าลุงของพี่เอง
อืม ของดร.เองครับ
ค่ะ ทีนี้ก็อยากให้ท่านมีประวัติมีอะไรและที่สำคัญคือเราอยากจะบอกเล่าว่าเรามาเจอตรงนี้ได้อย่างไรน้ำตกแห่งนี้สวยงามยังไงมีเรื่องราวที่น่ารักน่ารักพอดีตอนนั้นสามีนะคะเราก็เป็นคู่หมั้นกันอยู่ก็เลยมีเรื่องราวที่น่ารักน่ารักเยอะเป็นเหมือนกับความทรงจำของเราเป็นสตอรี่ของเราด้วยก็เลยอยากบันทึกอะ
อืม อืม
ทีนี้พอเขียนไปเยอะๆมันก็จะหนาขึ้นเยอะมากทีเราก็เลยต้องแบ่งเป็น2ตอน
อืม
ตอนที่กำลังจะถึงนี้กำลังจะมีการพิมพ์ใหม่ แล้วก็เร็วๆนี้ก็คือจะเป็นตอนต่อจากนั้นชื่อปราบอสงไขย
อืม ตราบอสงไขย
หัวใจมั่นรักเธอ
หัวใจมั่นรักเธอสำหรับผู้ที่มีความรัก
เล่มแรกที่เกี่ยวกับอัตชีวประวัติของ การก่อสร้างรีสอร์ทที่ประเทศลาวก็ชื่อว่ามีเธอเคียงฉันนิรันดรที่ตั้งชื่อแบบนั้นเพราะว่าจะให้นัยยะว่าเราสองคนนะคะคือสามีกับตัวของพี่เองนี่ก็จะอยู่เคียงกันนิรันดรอันที่หนึ่งนัยยะที่สองก็คือธรรมชาติกับธรรมะอยู่คู่กันตลอดไปนะคะและการที่สามก็คือว่าไทยกับลาวเป็นพี่น้องกันเป็นคนรักกันเป็นคู่รักกันตลอดไปอย่างเงี้ยค่ะมีเธอก็มีฉันเราจะอยู่เคียงกันตลอดไปก็มีหลายนัยยะคือความดีความงามก็ควรจะอยู่ด้วยกันตลอดไปเพราะฉะนั้นการมีคู่เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะเป็นแค่คู่สามีภรรยาหรือว่า
อืม อืม อืม
คู่รักกันเท่านั้นเราสามารถเป็นคู่กับท้องฟ้าแม่น้ำภูเขาความดีงาม ได้ค่ะ
อืมคือความดีงามธรรมะกับธรรมชาติต่างๆแล้วก็คือเขตที่เขียนเนี่ยบอกว่าอุบลกับลาว
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับสิ่งหนึ่งที่ผมอยากทราบก็คือการแปลงบ้านแปลงเมือง
มันเรื่องค่อนข้างจะยาวมากเลยนะคะตั้งแต่
อืม
การแปลงบ้านแปลงเมืองตั้งแต่บรรพบุรุษก็ได้รับการสืบทอดมาว่าเรามีบรรพบุรุษของเราที่มาสร้างบ้านแปลงเมืองที่นี่นะคะที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
อืม
ก็มาจากฝั่งลาวแล้วก็ประเทศลาวกับไทยเนี่ยก็จะมีการแยกดินแดนกันตอนที่ ศาลโลกค่ะตัดสิน
อ
ให้ว่า
ืม
ฝั่งขวาเป็นแม่น้ำโขงฝั่ง ฝั่งขวาหรือฝั่งซ้ายนะคะ
ฝั่งขวาฝั่งซ้ายครับ
ค่ะเป็นของแม่น้ำโขงนี่ก็คือลาวนะคะแล้วก็ทางเราก็คือไทยทีนี้ ก่อนหน้านี้ก็ยังไม่ได้แบ่งนะคะบ้านของคุณอาคุณป้าคุณลุงก็อยู่ฝั่งปักเซ คุณตาคุณยายก็อยู่ฝั่งปักเซ
อืม
คุณพ่อ คุณปู่คุณย่าก็อยู่ฝั่งอุบลทีนี้มันก็เลยกลายเป็นมีเธอเคียงฉันนิรันดร
อืม เห็นไหม
ถึงอย่างไรก็ตาม
อืม
อะไรก็ไม่ขวางกั้นสายสัมพันธ์นะคะมันก็อยู่ตลอดไปอันนี้ไม่ได้พูดถึงแค่ไทยกับลาวนะคะ
อืม
มนุษยชาติทั้งหมด นะคะ
ในโลกใบนี้
ในโลกใบนี้อยู่เคียงกันถ้าหากว่าใจเราถึงกัน
อืมนี่แหละครับคือจิตใจของมหาอุบาสิกาดร.กฤษณาหารสารนะครับซึ่งเป็นผู้ที่มี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
8G เป็นผู้ที่ให้ 38 นวมิมงคล 8 อย่างให้กับตัวเองด้วยและก็แบ่งปันให้กับทุกๆคนที่เป็น
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
มวลมนุษยชาติเดียวกันด้วยนะครับและก็ดร.บอกว่ามีส่วนหนึ่งที่อยากจะให้กำลังใจนะครับและก็ในการสร้างธรรมะดี
ค่ะค่ะ
ดร.มีอะไรไหมครับในยุคนี้ที่อยากจะให้ทุกคนที่เป็นพุทธศาสนิกชนหรือว่าผู้ที่มีธรรมะดีต่างๆนะครับดร.ครับ
จริงๆแล้วยุคนี้เป็นยุคที่ค่อนข้างจะลำบากนะคะ ก็ค่อนข้างจะเห็นใจรุ่นลูกรุ่นปัจจุบันนี้เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงที่
รวดเร็ว
รวดเร็วแล้วก็มากมายเปลี่ยนไปอย่างที่บางครั้งการสอนของเราเนี่ยเขามองไม่เห็น เพราะว่าสิ่งที่อย่างง่ายๆคืออย่างเขาเกิดมาเนี่ยเขาเกิดมาเขามีเทคโนโลยีมาเลยเขาสามารถถาม
อืม
Siri ได้ก่อนถามแม่ นะคะเขา
อืม
search Google ได้ก่อนที่จะถามอาจารย์
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเนี่ยเขาได้ความจาก การเรียนรู้ด้วยตัวเอง แต่จากการบอกการสอนเนี่ยบางครั้งมันยังมันมีอะไรมากั้นกว่า
ช้ากว่า
เพราะฉะนั้นค่ะช้ากว่าทีนี้การเปลี่ยนแปลงแล้วก็เรื่องโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆเนี่ย ตอนนี้นะพูดถึงแล้วเนี่ย ไม่อยากให้ลูกหลานหรือใครแบบเกิดช่วงนี้เลยอ่ะคือแบบ
อืม
มันปรับตัวยากหรือว่า
ปรับตัวยากปรับตัวเร็ว
สงสารนะคะสงสารด้วยอะไรด้วยแบบนี้คือเขายังไม่คุ้นชินแน่ๆ
อืม
ถ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วรุ่นของเราเนี่ยเราก็มองถึงเรื่อง พี่เป็นคนที่เชื่อเรื่องการ เรื่องอดีตชาติเรื่องบุญกุศล
อื ม
เรื่องบาปบุญเรื่องต่างๆเหล่านี้พี่เชื่อเพราะฉะนั้น คำพูดที่บอกว่า จะเปลี่ยนยุคเป็นยุคพระศรีอาริ
อืม
เป็น คนอาจจะล้มหายตายจากไปอีกมากมาย
อืม
แล้วก็จะเหลือแค่คนที่เป็นคนที่ทำคุณงามความดีคนที่ทำบุญกุศลเท่านั้น
อื
มันก็อันนี้ไม่ต้องเชื่อนะคะแต่ว่าสำหรับตัวพี่เองนั้นมีความสุขกับการทำบุญทำความดีแล้วเราก็เลยเชื่อว่ายุคต่อไปที่จะถึงนี้
ม
บางครั้งเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมาได้ข่าวว่าคนนั้นจากไปคนนี้จากไปเราก็มีความรู้สึกแบบ
อืม
มันเหลือน้อยลงจริงๆแล้วเมื่อไหร่จะถึงเราแล้วเมื่อไหร่จะ
อืม
ถึงคนที่เรารัก สิ่งนี้เราเตรียมตัวตลอดเวลา เพราะฉะนั้นการเตรียมตัวเนี่ยตอนนี้ก็คือเตรียมตัวแล้วก็เตรียมใจเอาไว้ สิ่งที่ง่ายที่สุดก็คือ ไม่ต้องกังวลถึงวันข้างหน้าที่ยังมาไม่ถึง แล้วก็ไม่ต้องห่วงใยสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วแม้ว่าจะผิดพลาด
อืม
ทำปัจจุบันทุกๆวันให้เป็นวันที่ดี พี่ตื่นขึ้นมาทุกเช้าก่อนจะลุกจากเตียงพี่ยกมือพนม นะโมตัสสะภะคะวะโตสวดมนต์สวดมนต์สวดมนต์ขอบคุณบุญคุณพ่อแม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอบคุณความงามความดีขอบคุณธรรมชาติขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ให้วันนี้ตื่นขึ้นมา แล้วก็ขอให้ตื่นขึ้นมาแล้วขอให้ตื่นขึ้นมาอีกทุกๆวันและขอให้ทุกๆวันนั้นเป็นวันที่เปี่ยมด้วยความสุขความดีให้ได้เจอแต่สิ่งดีๆนี่คือสิ่งที่ขอทุกๆเช้า แล้วก็บอกกับตัวเองว่าผู้ใดก็ตามวันนี้ในโลกนี้ที่ทำบุญทำกุศลไม่ว่าท่านจะเป็นพระสงฆ์เป็นมนุษย์เป็น แม้ว่าเป็น สัตว์เป็นอะไรก็ตามถ้าหากว่าท่านสามารถได้ปฏิบัติตนเองได้ ทำคุณงามความดีทำทานให้อภัยและทำใจให้บริสุทธิ์ข้าพเจ้าขอโมทนาบุญ อย่างนี้ค่ะคือเราทำจิตใจให้เราผ่องใสแบบนี้ทุกๆวันแล้วก็บอกกับ คนยุคต่อไปนี้ว่าสิ่งต่างๆเนี่ยพอดีมันเป็นโอกาสได้สอนอย่างเมื่อวานนี้ก็บอกลูกอันนี้ขออนุญาตพูดเรื่องส่วนตัวนิดนึงพอดีเมื่อวานนี้ เพื่อนนะคะเขาเสียลูก
อืม
ลูกนอนหลับไม่ตื่น นะคะไม่ตื่นเขาก็อยู่ต่างประเทศเราก็เลยต้องปลอบใจเขาแล้วก็บอกว่าเดี๋ยววันที่28เนี่ย
อืม
จะไปบวชพอดีมีเวลา
อืม
มีใครจะบวชนี่เราจะเป็นโยม
โยมอุปถากให้
อุปถัมภ์ ก็จะบวชให้โอ้โหพี่เขาร้องไห้น้ำตาไหลเลยว่าคืออยู่ต่างประเทศนะอยู่อเมริกาแล้ว
อืมกว่าจะมา
ไม่มีค่ะไม่มีใครทำให้ทีนี้ตรงนี้เราก็จะทำให้เพราะฉะนั้น คำถามนี้อาจจะกว้างเกินไปเพราะฉะนั้นก็เลยบอกไม่ถูกก็เลยบอกกับลูกพอดีลูกก็เหมือนกันนะคะลูกสาวอ่ะเพื่อน มีอุบัติเหตุทางรถ
อืม
ซึ่งกำลังจะไปเจอกันในเดือนจูนเนี่ยมิถุนาเนี่ย
ครับ มิถุนา
เราจะเดินทางไปยุโรปไปต่างประเทศกันเขาเสียอกเสียใจเด็กกำลัง25
ครับ เบญจเพสพอดี
ใสแล้วก็สวยมากน่ารักเป็นเด็กดีแล้วทีนี้เราก็ โอ้โหแบบลูกเศร้าทั้งวัน เราก็เลยถือโอกาสได้สอนลูกว่า สิ่งนี้อ่ะเพราะลูกบอกว่ากลัวลูกบอกว่ากลัวเราก็บอกว่าเปลี่ยนความกลัวเป็นการทำใจ ให้รองรับสิ่งนั้นถ้าวันใดวันหนึ่งมันเกิดขึ้นกับตัวเราแล้วก็คนที่เรารักเพราะมันเป็นสิ่งที่ต้องเกิดขึ้น เหมือนเราเกิดมาเป็นมนุษย์แล้ว
อืม
เราจะต้องมีการเราต้องแก่ เราต้องเจ็บและเราต้องจาก
อืม อืม
ทำใจเอาไว้เราก็จะได้ ระวังตัว มีสติ แล้วก็รักคนที่เราควรจะรัก ตลอดไปค่ะเราจะไม่เสียใจเลยถ้าเราได้รักทุกวันนี้พี่ไม่ถือสาใคร พี่ไม่ใส่ใจไม่ถือสา ใครจะอารมณ์เสียใครจะโกรธจะด่าจะว่าจะนินทา เพราะว่าใจพี่ไม่ได้เดือดร้อนใจพี่เป็นสุข แล้วก็อยากให้ทุกๆคนมีใจเป็นสุขด้วย อย่าไปมันไม่เจ็บอะค่ะ
อืม
สายตาคนคำพูดของคนมันไม่เจ็บให้อภัยให้โอกาสให้ความรัก